ออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืม สองนาทีครึ่งค่ะ
เออนี่เป็นสามแล้วจะเอาตรงนี้เอาแค่สามนาที เดี๋ยวขอพูดคุยก่อนนะครับพระเจ้าอะไรว่าพระเจ้าวรมันไหนนะ
อันนี้คือสองนาทีครึ่งค่ะ
เออนี่เป็นสามแล้วจะเอาตรงนี้เอาแค่สามนาที เดี๋ยวขอพูดคุยก่อนนะครับพระเจ้าอะไรว่าพระเจ้าวรมันไหนนะ
อันนี้คือ
อ๋อพระเจ้าชัยวรมัน
ที่ใช่ชาวบ้านมักเรียกท่านว่าท้าวพรหมทัต
อืม พระพรหมทัตพระเจ้าวรมันใช่ไหมพระเจ้าชัยวรมัน
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือปรางพรหมทัตพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ
ข้ามสะพานเก่า
สาธุ
ค่ะ
อืมสาธุสาธุ ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วย
อ๋ออุอุต้องวน
โอเค สาธุ เต็มสามมันยังจ้ะ ขออีกขออีกปราสาทหนึ่งเหอะขออีกปราสาทหนึ่งนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนอุ้ยนี่นี่นี่อะไรตรงนี้ไปกราบไปไป ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วยนะ
อืมได้ได้ค่ะก็คืออูต้องวนกลับไปทางเดิม
สาธุสาธุ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ท่านโบราณจ๋าท่านโบราณครับขอให้ท่านโบราณจง ขาธุสา
ออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืมนะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
รางพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุสาธุ
ใช่เนี่ย เขาก็เลยคิดสันนิษฐานว่านี่คือ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุโอ้ยคนลุกเลยคนลุกเลยสาธุ โอ้ยไปกราบท่านก่อนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลยพระเจ้าชัยวรมัน
ที่ใช่ชาวบ้านมักเรียกท่านว่าท้าวพรหมทัต
อืม พระพรหมทัตพระเจ้าวรมันใช่ไหมพระเจ้าชัยวรมัน
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือปรางพรหมทัต ฮัลโหล ข้ามสะพานค่ะ สองนาทีครึ่งค่ะ
เออนี่เป็นสามแล้วจะเอาตรงนี้เอาแค่สามนาที เดี๋ยวขอพูดคุยก่อนนะครับพระเจ้าอะไรว่าพระเจ้าวรมันไหนนะ
อันนี้คือ
แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลยกราบด้วยนะขอกราบด้วยนะ
อืมได้ได้ค่ะก็คืออูต้องวนกลับไปทางเดิม
สาธุสาธุ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ท่านโบราณจ๋าท่านโบราณครับขอให้ท่านโบราณจง ขาธุโอเค สาธุ เต็มสามอย่างจ้ะครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากนะครับ
ชาวบ้านมักเรียกว่าท้าวพรหมทัต
ซับ ชาวบ้านเรียกว่าท้าวพรหมทัตนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากขอจบคลิปนี้ไว้พระเจ้าชัยวรมัน
ที่ใช่ชาวบ้านมักเรียกท่านว่าท้าวพรหมทัต
อืม ท้าวพรหมทัตพระเจ้าวรมันใช่ไหมพระเจ้าชัยวรมัน
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือปรางพรหมทัต ฮัลโหล ข้ามสะพานค่ะ นะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
ปรางพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุ
ใช่เนี่ย เขาก็เลย สันนิษฐานว่านี่คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ
ข้ามสะพานเก่า
สาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วย
อ๋ออุอุต้องวน
โอเค สาธุ เต็มสามอย่างจ้ะ
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ ขออีกขออีกปราสาทหนึ่งเถอะขออีกปราสาทหนึ่งนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนอุ้ยนี่นี่นี่อะไรตรงเนี้ยไปกราบไปไป นะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆ
เขาบอกว่านี่คือนะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
ปรางพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุ
ใช่เนี่ย เขาก็เลย สันนิษฐานว่านี่คือ
แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลย
สองนาทีครึ่งค่ะ
เออเนี่ยถึงสามแล้วจะเอาตรงนี้ เอาแค่สามนาที เดี๋ยวขอพูดคุยก่อนนะครับพระเจ้าอะไรว่าพระเจ้าวรมันได้นะ
อันนี้คือ
ขอบคุณมากเลยนะครับท่านโบราณสาธุสาธุสาธุ กราบท่านแล้ว
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ
สองนาทีครึ่งค่ะ
เออเนี่ยถึงสามแล้วจะเอาตรงนี้ เอาแค่สามนาที เดี๋ยวขอพูดคุยก่อนนะครับพระเจ้าอะไรว่าพระเจ้าวรมันได้นะ
อันนี้คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ
รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมัน
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสันนิษฐานนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลยทุกจงรักษาของนะครับไปที่ณที่นี้ด้วยให้บุคคลล้นหลามลูกล้นหลานพยายามพวกเราย้ายดูได้เห็นนะครับท่านโบราณท่านโบราณนะครับกราบขอบ
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ ครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากนะครับ
ชาวบ้านมักเรียกว่าท้าวพรหมทัต
ซับ ชาวบ้านเรียกว่าท้าวพรหมทัตนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากขอจบคลิปนี้ไว้
นะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
รานพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุครับ
ใช่เนี่ย เขาก็เลย สันนิษฐานว่านี่คือได้ได้ค่ะก็คืออูต้องวนกลับไปทางเดิม
ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วยนะ สาธุสาธุ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ท่านโบราณจ๋าท่านโบราณครับขอให้ท่านโบราณจง สาธุ
รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมัน
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสันนิษฐานนะครับ
ออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืม
แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลย
นะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
รานพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุครับ
ใช่เนี่ย เขาก็เลย สันนิษฐานว่านี่คือได้ได้ค่ะก็คืออูต้องวนกลับไปทางเดิม
ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วยนะ สาธุสาธุ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ท่านโบราณจ๋าท่านโบราณครับขอให้ท่านโบราณจง สาธุขอบคุณมากเลยนะครับท่านโบราณสาธุสาธุสาธุ กราบท่านแล้ว
เขาบอกว่านี่คือออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืม
พระเจ้าชัยวรมัน
ที่ ใช่ชาวบ้านมักเรียกท่านว่าท้าวพรหมทัต
อืม ท้าวพรหมทัตพระเจ้าวรมันใช่ไหมพระเจ้าชัยวรมัน
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือปรางพรหมทัต
ขออีกขออีกปราสาทหนึ่งเถอะขออีกปราสาทหนึ่งนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนอุ้ยนี่นี่นี่อะไรตรงเนี้ยไปกราบไปไป
ออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับท่านโบราณสาธุสาธุสาธุ กราบท่านแล้ว สาธุจงรักษาของนะครับไปที่ณที่นี้ด้วยให้บุคคลล้นหลามลูกล้นหลานพยายามพวกเราย้ายดูได้เห็นนะครับท่านโบราณท่านโบราณนะครับกราบขอบ
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สาธุสาธุสาธุ
ฮัลโหล ข้ามสะพานค่ะ ออกทางที่อูเข้ามาใช่ไหมคะพี่เอ อืม ข้ามสะพานเก่า
สาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ ขอกราบด้วยนะขอกราบด้วยแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับให้น้องกราบขอบคุณมากเลย
อ๋ออูอูต้องวน เขาบอกว่านี่คือ นะคะจะมีประติมากรรมสองชิ้นคือประติมากรรมหินทรายรูปบุคคลขนาดนั่งขัดสมาธิ
ปรางพรหมทัตนะครับโอเคสาธุสาธุ นะครับสาธุสาธุครับ
ใช่เนี่ย เขาก็เลย สันนิษฐานว่านี่คือรูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
รูปปั้นพระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสันนิษฐานนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งผมจะให้มีสามนาทีนะครับ